สำหรับ อี พี นี้นะครับก็เป็นบทบาทขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับในการยืนยันผู้สูงอายุที่ทาง ซี เอ็ม หรือหน่วยจัดบริการเสนอขึ้นมานะครับ วิธีการยืนยันผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงโดยอปทนะครับก็สามารถเข้าไปที่เข้าไปที่หน้าโปรแกรมของ Long Term Care นะครับ กรอก username password นะครับเพื่อเข้าใช้งานโปรแกรมครับ จากนั้นนะครับก็ให้เลือกเมนูบนสุดซ้ายมือนะครับรายการที่หน่วยจัดบริการบันทึกมานะครับแล้วก็เลือกวันที่ ซี เอ็ม หรือหน่วยจัดบริการเสนอมานะครับช่วงวันที่เริ่มช่วงวันที่เริ่มต้นและสิ้นสุดนะครับในช่วงของการเสนอนะครับเสร็จแล้วก็กดปุ่มค้นหาครับ ก็จะขึ้นรายชื่อของผู้สูงอายุที่ทาง ซี เอ็ม เสนอมานะครับจะเป็นแถบสีดำนะครับแล้วก็จะมีคำว่ารอยืนยันอยู่ด้านขวานะครับก็สามารถกดปุ่มที่รอยืนยันได้เลยครับ เมื่อกดปุ่มรอยืนยันขึ้นเรียบร้อยนะครับก็จะมีข้อมูลของผู้สูงอายุรายนั้นๆขึ้นมานะครับมี เลขบัตรประชาชนนะครับชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดเพศแล้วก็สิทธิ์ต่างๆนะครับบ้านเลขที่ เอ ดี แอล แล้วก็ ที เอ ไอ นะครับ ถ้ารายชื่อถูกต้องนะครับ เราก็สามารถกดปุ่มยืนยันได้เลยนะครับแต่ถ้าไม่ถูกต้องก็สามารถกดไม่ยืนยันได้ครับ เมื่อยืนยันเรียบร้อยก็จะมีหน้าจอให้ยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็กดปุ่มยืนยันได้เลยครับ เมื่อยืนยันเรียบร้อยแล้วนะครับรายชื่อผู้สูงอายุจากสีดำก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับและมีคำว่ายืนยันเรียบร้อยแล้วครับผม เท่านี้ก็เสร็จสิ้นในส่วนของการยืนยันผู้สูงอายุที่ทางหน่วยจัดบริการ เสนอมานะครับ